มังกรโคโมโดเป็นนักล่าที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง นับเป็นกิ้งก่าขนาดใหญ่ที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน พวกมันอาศัยอยู่บนเกาะโคโมโด บางส่วนของเกาะฟลอเรส และเกาะเล็กๆ อีกไม่กี่เกาะในหมู่เกาะซุนดาน้อยของอินโดนีเซีย มังกรโคโมโดสามารถเติบโตได้ยาวถึง 10 ฟุต และหนักระหว่าง 150 ถึง 300 ปอนด์ แม้จะมีขนาดใหญ่โต พวกมันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วเมื่อไล่ล่าเหยื่อ เร็วถึง 13 ไมล์ต่อชั่วโมง มังกรโคโมโดกินซากสัตว์ที่ตายเป็นอาหารหลัก อย่างไรก็ตาม พวกมันยังล่าเหยื่อเพื่อเป็นอาหารด้วย เพื่อจับเหยื่อ มังกรโคโมโดมักจะซุ่มรออยู่ตามเส้นทาง เช่นเดียวกับงู มันใช้ลิ้นเพื่อดมกลิ่นในอากาศ เมื่อสัตว์ต่างๆ เช่นหมู กวาง ควายป่า หรือแพะ บังเอิญมาตามเส้นทาง มังกรจะซุ่มโจมตี หากเหยื่อถูกกัดแต่รอดพ้นจากการโจมตีครั้งแรก มันจะตายในภายหลังจากการกัดของกิ้งก่า นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่า เป็นเพราะปากของมังกรโคโมโด มีพิษที่ยับยั้งการแข็งตัวของเลือด สัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บจะตายในที่สุดจากการเสียเลือด อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์บางคนโต้แย้งว่า ยาต้มแบคทีเรียที่แม่มดปรุงในปากมังกร ก็มีบทบาทในการฆ่าเหยื่อเช่นกัน ในขณะที่มังกรโคโมโดจะสะกดรอยตามเหยื่อเป็นระยะทางหลายไมล์ รอให้เหยื่อตายหรืออ่อนแอเกินกว่าจะต่อสู้ จากนั้นกิ้งก่าจะกินซากสัตว์อย่างเอร็ดอร่อย กินทั้งตัวหรือเป็นชิ้นใหญ่ๆ มังกรโคโมโดสามารถกินได้มากกว่า 80% ของน้ำหนักตัวในแต่ละครั้ง ความอยากอาหารของมังกรยังขยายไปถึงลูกของมันเองด้วย ทันทีที่ฟักออกมา มังกรตัวน้อยจะต้องลงวิ่งหนีขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้เคียง มิฉะนั้น พวกมันอาจกลายเป็นอาหารว่างของมังกรโตเต็มวัยที่หิวโหย มังกรตัวน้อยใช้เวลา 4 ปีแรกในการอาศัยอยู่ในต้นไม้ กินไข่ แมลง และตุ๊กแก พวกมันจะลงมาเมื่อมีความยาวประมาณ 4 ฟุต ซึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของขนาดตัวเต็มวัย เมื่ออาหารขาดแคลน มังกรโตเต็มวัยจะล่าเหยื่อกันเอง มังกรโคโมโดยังขึ้นชื่อว่าโจมตีและแม้กระทั่งกินมนุษย์ด้วย ผู้คนที่อาศัยอยู่บนเกาะเดียวกับมังกรโคโมโด มักจะสร้างสิ่งปลูกสร้างบนเสาค้ำเพื่อป้องกันกิ้งก่าไม่ให้เข้ามา มังกร มังกรพ่นไฟและบินได้ เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งจินตนาการล้วนๆหรือไม่ ถึงแม้จะขาดความสามารถอันน่าสนใจของสัตว์ร้ายในเทพยดา แต่มังกรโคโมโดก็มีอยู่จริง มังกรโคโมโดเป็นกิ้งก่าสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตัวอย่างที่ใหญ่ที่สุดให้เกิดบันทึกไว้ หนักถึง 366 ปอนด์และยาว 10.3 ฟุต ที่น่าประหลาดคือ อาณาเขตทางภูมิศาสตร์ของพวกมัน เล็กที่สุดในบรรดานักล่าขนาดใหญ่ทั้งหมด โดยจำกัดอยู่เพียง 5 เกาะในหมู่เกาะซุนดาน้อย ได้แก่ 4 เกาะในอุทยานแห่งชาติโคโมโดของอินโดนีเซีย และเกาะฟลอเรส ซากฟอสซิลบ่งชี้ว่าพวกมันอาศัยอยู่ที่นั่นมาเกือบ 1 ล้านปีแล้ว ชาวบ้านเรียกกิ้งก่าเหล่านี้ด้วยชื่อต่างๆ เช่น โอรา โบยดาด หรือเบียวะรักษาสา ชื่อวิทยาศาสตร์ของพวกมันคือวารานัสโคโมโดเอนซิส แปลว่า กิ้งก่าเส้ายามแห่งโคโมโด มังกรโคโมโดได้รับชื่อทางวิทยาศาสตร์นี้ เมื่อนักสำรวจชาวยุโรปพบเห็นพวกมันในปี 1910 โดยการตั้งชื่อตามร้อยตรีผู้ล่าอาณานิคมชาวดัตช์ร้อยตรีแวนสไตน์แวนเฮนสบรูค ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับจระเข้บกขนาดใหญ่ที่หมู่เกาะสุนดาน้อย เขาจึงนำคณะสำรวจไปที่โคโมโด จับ ฆ่า และส่งรูปทาบและหนังของมังกรโคโมโดตัวแรกที่มีการบันทึกข้อมูล ให้กับปีเตอร์โอเวนส์ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ โอเวนส์ใช้ข้อมูลเหล่านี้ เพื่อเผยแผ่บทความประกาศการพบเห็นมังกรโคโมโด วารณสายพันธุ์ขนาดผิดปกติของเฮนส์บรูคไปทั่วโลก ในตอนท้ายของบทความ เขาเสนอให้ตั้งชื่อมังกรโคโมโดว่า V. komodoensis แล้วทำไมเราถึงรู้จักมังกรโคโมโด ในเดือนกันยายนปี 1926 หลังจากการสำรวจครั้งแรกเพื่อนำมังกรโคโมโดกาหนึ่งกลับมา ผู้นำการสำรวจครั้งนี้คือ W. Douglas Burden นักธรรมชาติวิทยาชาวอเมริกัน ด้วยขนาดมหึมา และสิ่งมีชีวิตยุคดึกดำบรรพ์ถึงแม้จะดูเล็กน้อยไปนั้น เบอร์เดนคิดว่ากิ้งก่าเหล่านี้ดูเหมือนมังกรจริงๆ คำว่ามังกรโคโมโดมีที่มาจากหนังสือของเขาในปี 1927 ชื่อ Dragon Lizard of Komodo เขายังตีพิมพ์บทความที่ได้รับความนิยมในวารสารที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น โดยตราหน้ามังกรโคโมโดว่าเป็นมังกรมากกว่ากิ้งก่า พวกมันอาจบินไฟและพ่นไม่ได้ แต่มังกรโคโมโดก็ครองใจผู้คนมาตลอดกาล